ข้าสตอร์มสแต็ก เดอะ ดิสทรอยเยอร์ ผู้ก่อพายุแห่งความล่มสลาย เจ้าคิดว่าความหวังจะนำพาเจ้าไปถึงปลายทางหรือ เจ้าผิดแล้ว เพราะทุกย่างก้าวที่เจ้าก้าวไปจะมีสายฟ้าแห่งข้ากลืนกินเจ้าในทุกที่ วิญญาณของข้าเต็มไปด้วยความแค้นจากอดีต และตอนนี้ข้าคือพายุที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง บทเพลงของข้าไม่ใช่เพียงเสียง มันคือเสียงแห่งการทำลายล้าง ทุกโน้ตคือพลังทำลาย ทุกจังหวะคือการเรียกหาความมืดมน ในที่สุดเจ้าจะพบว่าทุกสิ่งที่เจ้าเคยรัก มันจะถูกสายฟ้าของข้ากลืนกินจนสิ้นซาก
ตื่นขึ้นมาท่ามกลางความเศร้า หัวใจไร้ชีวิตร้องไห้จะร้องเพราะแค่ครั้งหนึ่งเคยมีชีวิต ตอนนี้กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกลืม
And silence screams.